วันนี้มีโอกาสที่ จะพาศาสนิกชนพุทธบริษัททั้งหลาย ญาติธรรมญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ชนชาวพุทธ ที่ฮักแพงทุกคน ได้พาเดินชม บริเวณวัด ในสวนยางพารา แล้วก็ตรง เพิ่นก็ปลูกไม้ ย่างปลูกไม้ย่างต้น แกมป่ายาง นะ ยางหมดสภาพแล้วอีกบ่กี่ปีนะ ยางก็จะหมดสภาพ ก็จะได้เหลือแต่อันไม้ย่างปลูกเป็นป่า ขึ้นธรรมชาติให้ แก่ดินแก่ดอน ปลูกป่าคืนธรรมชาติพี่น้อง พาเดินชมบริเวณวัดกัน วัดตรงนี้ก็ตั้งอยู่ หมู่ ที่8ยังหมู่บ้านหมู่ที่8บ้านคำแสนสุขตำบลมันโพอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย เป็นบ้านขึ้นทะเบียน เป็นบ้าน เป็นวัดหมู่8พี่น้องมีบ้านเลขที่เรียบร้อยแล้ว เป็นวัด ถูกต้องตามกฎระเบียบของกฎหมาย ของกฎเถรสมาคม แต่ว่าตรงนี้เป็น ที่พักสงฆ์เป็นธรณีสงฆ์พี่น้อง บ่เป็นที่พักสงฆ์เป็นธรณีสงฆ์เป็นดิน ชาวบ้าน แล้วก็ รวบรวมกันทั้ง3หมู่บ้านนะคำปะกังกามสันสุขคำนงเลียง ออกเงิน เงี้ยละ500 บาทซื้อดินตรงนี้ แต่ก่อนดินตรงนี้เป็น ป่าไม้ยูคาพี่น้องเมื่อ 30-40 ปีขึ้นหลัง เป็นป่าไม้ยูคาของ ดินเป็นดินของคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านคุณพ่อสุวิทย์ตันติเมธา เป็นขายให้ ขายดินตรงนี้ให้ ดินตรงนี้เป็นเนื้อที่ ประมาณ จักไร่แล้ว ผู้ข้าก็จำบ่ค่อยได้เนาะ 17 ไร่บ่คือ 7 ไร่คือประมาณ 17 ไร่ประมาณเนาะประมาณ 17 ไร่ ดินตรงนี้พี่น้อง เป็นการปลูกกุฏิ นี่กุฏิหลังใหม่ที่สร้าง ในปีนี้แหละก่อนเข้าพรรษาพี่น้อง กุฏิหลังนี้เป็นสร้างก่อนเข้าพรรษา ให้แล้ว ก่อน 13 เมษา ให้ก่อนสงกรานต์ให้แล้วนะให้แล้วก่อนเดือนเมษาเพิ่นก็สร้างเรียบร้อยแล้วถวายเป็นกุฏิสงฆ์เรียบร้อยแล้วเป็นการสร้างของ คุณพ่อ สุพรรณหลักธรรม พร้อมด้วย ภรรยาของเพิ่นสร้างถวาย ให้ หลวงปู่ สุวิทย์ ตันติเมธา เจ้าของดินแหละเพิ่นบวชเป็นพระ หลวงปู่สุวิทย์ตันติเมธามาอยู่พักหนึ่งเนาะ อยู่พักหนึ่งหลังจาก นั้นแล้วเพิ่นก็ได้ เปลี่ยนสังกัดไปอยู่วัดป่าเนาะ อันนี้เป็นทรง โมเดล ทรงสมัยใหม่ทรงโมเดล หลังจากหลวงปู่สุวิทย์มันออกไปก็มีพระที่บวชเข้ามาใหม่ เพิ่นบวชเข้ามาใหม่เพิ่นในบ้านนี่แหละบ้านคำปะกังแหล้วเพิ่นบวชเข้ามาใหม่ เพิ่นบวชบา บวชบาอุทิศส่วนบุญกุศล ให้แก่เมียเพิ่นเมียเพิ่นบ่สบายเพิ่นป่วยเพิ่นก็เลยบวชบาให้ บวชบาในพรรษา3 เดือนให้เพิ่นมาพักอยู่นี่เป็นพระบวชใหม่เนาะ ทรงโมเดล ทรงสมัยใหม่ ในราคาแสนกว่าเนาะ ในราคาแสนกว่าบาทก็เมื่อไปแป200,000พุ่นละกุฏิหลังนี่พี่น้อง เมื่อ30 ปี 30 40 ปีขึ้นหลังพี่น้องตรงนี้เป็นป่ายุค่า ก็มีการจัดงานประจำปีบวชเนคขมจารินีชีพราหมณ์ ตลอดนะ บวชอยู่หลายปีแหละพี่น้องในสมัยเก่า เป็นป่าโยคะก็มีญาติธรรมมีญาติโยมพ่อขาวแม่ขาวมาประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่นี่ เป็นพันสองพันนะพี่น้อง ในตรงบริเวณนี้ก็มี บวชอยู่ประมาณ5 มื้อถึง7 มื้อไม่กับบวชที่7 มื้อเลยพี่นะบวช7 มื้อ ปฏิบัติธรรมอยู่7 มื้อ หลังๆมากก็5 มื้อ บวชอยู่หลายปีหลายปีแล้วพี่น้อง ก็จังได้หยุดในการบวช จนมาฮอดปัจจุบันนี้แหละก็ยังบ่มีการประพฤติปฏิบัติ ในการให้ญาติโยม ได้เข้ามาบวชในธรรมจารินีชีพราหมณ์ในตรงนี้เนาะ เป็นที่สัปปายะพี่น้อง เป็นที่สัปปายะดี ก็บ่มีคนเพ่นพ่านญาติโยมก็บ่ใครเข้ามา ก็อยู่ในบริเวณบ้านนี่แหละบ้านก็รอบๆวัดเนี่ย เหมาะในการประพฤติปฏิบัติสงบ เงียบสงัดดี ในการบำเพ็ญเพียรสมณะ สารูปพี่น้อง เอาบรรยากาศให้ พี่น้องได้รับชมนำกันเนาะ ตรงนี้ก็เป็นหลังที่3พี่น้องกุฏิหลังที่3ที่3ตรงนั้นหลังที่4นี่พี่น้องที่เหลียวเห็นยืน หลังที่4นี่หลังที่5หลังที่6อยู่พูนไกลๆ6 7 8 9 10 11 12มีกุฏิ12 13หลังนำกัน กุฏิ13หลัง เดี๋ยวนี้ก็มี พระประจำในวัดอยู่ 6-7 รูปนำกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ไป ทำการทำงาน ไปจัดงาน ฉลองโบสถ์ฉลองสิมอยู่ ต่างจังหวัดเนาะ ก็เหลือพระอยู่ในวัดนี่มี2รูปนะ2รูปนำกันเจ้าอาวาสเพิ่นก็ไป พาลูกวัดเพิ่นไปปฏิบัติธรรม พาลูกวัดเพิ่นไปจัดการจัดงาน ฉลองโบสถ์นะ อยู่ต่างจังหวัดเนาะ เหลือพระอยู่2รูปนำกันเหลือท่าน พระมหาสืบศักดิ์ มหาสืบศักดิ์คน ลูกในบ้านวานในสวนนี่ละเพิ่นบวชแต่เป็นเณร บวชเรียน บวชร่ำเรียนศึกษาบวชแต่เป็นเณร มันก็ จนอายุครบ พรรษาอายุครบในการ ยัดเป็นพระเพิ่นก็ได้ มาเป็นพระ ยัดพระมาได้ก็ได้2 พรรษานี่แล้วเนาะ คงจะได้2 พรรษานี่แหละที่เพิ่นเป็นพระมาได้2 พรรษา ก็อยู่นำกัน กับผู้ขาเนี่ย ผู้ขาก็อายุ มากแล้วนะ อายุ59 ปีแล้ว59 ปีก็หัวก็ได้8 พรรษา ตะกี้ตะกอนก็เคยบวชอยู่นำเพิ่นนี่แหละ บวชอยู่นำเพิ่นได้ 9 พรรษา ก็ได้สิกขาลาเพศไปเป็น ฆราวาสญาติโยม อยู่ 8 ปีเนาะก็ได้เข้ามาใหม่ แล้วก็ได้เข้ามาใหม่ เข้ามามันก็ได้ 8 พรรษานี่ละ แต่ก่อนก็อยู่นำหลวงพ่อพระครูแหละบวชอยู่นำเพิ่น เคยประพฤติปฏิบัติธรรมพาญาติพาโยมปฏิบัติธรรมอยู่นี่ละ ตรงนี้เป็นลานถ้ำพี่น้องเป็นลานถ้ำ แต่ก่อนก็บวชเนคขมมาจารินีสีพามตรงนี้แหละเป็นลานถ้ำ ป่าไทร แต่ก่อนบ่มีป่าไทรเด้พี่น้องเป็นป่าโยคา เดี๋ยวนี้เพิ่นเอาต้นไทรมาปลูกเป็นป่าไทร เดี๋ยวนี้ลานถ้ำ ก็ได้ยิน คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประชาสัมพันธ์ว่า ออกหอกระจายข่าวว่าทางอบต.หลายหมู่บ้านเนาะในเขต อำเภอโพนพิสัยนี่แหละ อบต.ตำบลบ้านผือเนี่ยตำบลโพเนี่ยเพิ่นสิมา จัดงาน สวดมนต์ข้ามปีว่าซั่นว่าในช่วง ก่อนปีใหม่เนาะประมาณวันที่31ถึงวันที่1มกราคมเนาะเพิ่นสิจัดงาน สวดข้ามปีที่ตรงนี้ปฏิบัติธรรมอยู่ตรงลานธรรมนี่นะ ก็ขอเชื้อเชิญ ญาติโยมเด้อเชื้อเชิญ ญาติธรรมที่อยากมาร่วม ในการประพฤติปฏิบัติธรรมสวดมนต์ข้ามปีก็เจริญพรได้ที่วัดทรงสิริพัฒนารามบ้านคับปะกังเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้ละเคยบวชเนคขมมาจารินีชีพาม มีญาติโยมมาประพฤติปฏิบัติอยู่ตรงนี้เป็นพันสองพันแหละพี่น้องบริเวณนี้แหละบริเวณลานไทรลานธรรมนี่นะ อันนี้เป็น อาสน์สงฆ์เป็นธรรมาสน์ นิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเทศนาที่ตรงนี้ในการจัดงานแต่ละปีเนาะ ก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ มี คุณธรรมจริยธรรม และมีศีลมี ศีลสุตตาธิคุณมีคุณงามความดีหลายรูปหลายองค์ที่ขึ้นมาเทศนาบนอาสน์ สงฆ์ตรงนี้เนาะบนธรรมาสน์ ตรงนี้เนาะ ธรรมาสน์หิน ธรรมาสน์ เป็นสร้างขึ้นมาเนาะ สร้างขึ้นมาเป็นปูนนี่ละเพิ่นสร้างขึ้นมาเป็น ธรรมาสน์ นั่นก็เป็นพระประธาน เพิ่นรอไว้หลายปีแล้วละที่ตรงนี้ตรงอาสน์สงฆ์เนี่ยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผู้ขาจะ ถ่ายภาพนิ่ง ให้โยมได้เบิ่งตรงนี้นะ นี่คืออาสน์สงฆ์พี่น้อง เดี๋ยวกดตรงไหนนอ อันนี้หลังหนึ่งพี่น้องกุฏิหลังหนึ่ง นี่หลังหนึ่ง อยู่ข้างทางนะ หลังหนึ่ง ตรงนั้นก็เป็น ศาลาข้างนอกนะพี่น้อง เป็นศาลา เป็นหอแจกก็เว้าเป็นภาษา พื้นบ้านภาษาโบราณเนาะเอิ้นว่าหอแจก หอแจก นี่กุฏิหลังนี่ กุฏิหลังนี่เป็นการสร้างของ หลวงพ่อ สุวิทย์ตันติเมธาเนาะแต่เพิ่นเป็นโยมเพิ่นสร้างกุฏิหลังนี้เพิ่นเป็นผู้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาสร้างหลายปีแล้วละ 30-40 ปีขึ้นหลังเนี่ยกุฏิหลังนี้พี่น้องเพิ่นสร้าง ก็มี ครูบาอาจารย์ มีหลวงพี่หลวงตามาพักหลายรูปหลายรุ่นผ่านมาแล้วเนาะ 30-40 ปีขึ้นหลังนี่กุฏิ เก่าแล้วพี่น้องทรุดโทรมไปหลายแล้ว ยังบ่ได้บูรณะใหม่ ทรุดโทรมไป การบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ก็คือสิเฮ็ดแบบทรงโมเดลละเพิ่นสิสร้างขึ้นทรงสมัยใหม่ ก็พออยู่ได้พี่น้องพออยู่ได้กุฏิก็พอ เพิ่งพาอาศัยได้ พออยู่ได้ในการบำเพ็ญเพียรสมณธรรม วัดเพิ่นกว้างใหญ่เด้พี่น้องเนื้อที่40 กว่าไร่นะทั้งหมดนะ นี่เป็น หอแจกเป็นศาลา การประเรียน เว้าพื้นเว้าภาษาโบราณเฮาเอิ้นว่าหอแจก ศาลาโรงธรรม หลังนี้เป็น กุฏิของเจ้าอาวาสเพิ่นเนาะพระครูสุภัทรศิลกุลเพิ่นพักที่ตรงนี้กุฏิหลัง อันนี้เป็นอุโบสถที่สร้าง แล้วปีนี้แหละพี่น้องสร้างเรียบร้อยแล้วยังบ่ทันฉลองอยู่ คาดว่า จะได้ฉลองปี 2568พุ่นแล้วเนาะ อาจจะเป็น 2568 เพราะว่ากำลัง ทำเลี้ยงขอ วิสุงคามอยู่ เพิ่นก็อนุมัติได้แล้วแต่ว่าบ่ทันได้ว่าได้มาเพิ่นก็มารังวัดในช่วงในพรรษาเพิ่นก็มารังวัดวัดที่วัดสถานที่วังบางในปักเขตวิสุงคาม ทางสำนักพุทธเพิ่นก็มารังวัดเรียบร้อยแล้วแต่ว่า ยังบ่ทันมีใบออกมาอยู่ คาดว่าจะเป็นปี 2568 พุ่นละ ที่เพิ่นจะฉลองโบสถ์หลังนี้เนาะ ก็พาพี่น้องย่างชมไปเรื่อยๆนะสถานที่วัดว่าของเพิ่น มีหลายสถานที่ มีหลายหม่องหลายบอน ที่พระญาติพระโยมเบิ่ง อันนี้เป็น อดีตเนาะเป็นสำนักงานเจ้าคณะตำบลบ้านโพเขตหนึ่งพระครูสุภัทรศิลคุณเป็นอดีตเจ้าคณะตำบลเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นได้ลาออกจากตำแหน่งเจ้าคณะตำบลแล้ว เป็นเจ้าวาดธรรมดาเนาะพี่น้อง แต่ก่อนเป็นอดีต เจ้าคณะตำบลแต่ก่อนเป็นเจ้าคณะตำบลบ้านโพเขตหนึ่งนะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ เปลี่ยนเป็นเจ้าวาดเลยลา ในตำแหน่งเป็นเจ้าวาดธรรมดาพี่น้อง ตำแหน่งก็เลยตกไปทางไอ้บ้านคำเจริญเป็นเจ้าคณะตำบลพระครู เจ้าคณะตำบลเป็น อาจารย์ณรงค์ อาจารย์มหาณรงค์ได้เป็นเจ้าคณะตำบลแทนนะพี่น้อง อันนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ สร้างโดนแล้วล่ะสร้างแต่สมัยใด สร้างในการจัดงานบวชในคำอาจารย์นิสีพาม เพิ่นได้สร้างไอ้ ห้องน้ำ อันนี้เป็นบักคำป้อมพี่น้องบักคำป้อมหน่วยเต็มอยู่ดกคักดกแน่ คำป้อมเต็ม ล้วนเต็มดินอยู่พี่น้องบ่มีคนกิน บักคำป้อมเต็มอยู่ ผู้ใดอยากบักคำป้อมมาเอาเด้อพี่น้องเด้อเต็มดินเยอะมาทั้งต้นก็หลาย มาเอาไปดองไว้นะหลายโพดหลายโพด ผู้ใดบ่มีบักคำป้อมวัดใดบ่มีก็มาเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ละงานี่ทั้งดกคักดกแน่ผู้ละเต็มอยู่ วัดใดบ่มีมาเอา คำป้อม พันธุ์มันเอามาตั้งแต่ อำเภอศรีวิไลนะอยู่วัดไอ้ วัดผา วัดถ้ำน้อยน้ำทิพย์พี่น้อง วัด ถ้ำน้อยน้ำทิพย์อำเภอศรีวิไล บ้าน หนองแสงเนาะ บ้านหนองแสงอำเภอศรีวิไลพี่น้อง เอามาแต่หลายปีแล้ว30-40 ปีขึ้นหลังมันนะเพิ่นเอามาปลูกไว้นะ อันนี้เป็นต้นลูกมัน อันนี้ก็มีหน่วยคือกันดกอยู่พุ่นล่ะ พุ่นล่ะ เดี๋ยวสิซูมไม่เบิ่งพี่น้องซูมเบิ่งมันมีหน่วยดกหลายมันได้ ซูมได้บ่ล่ะ เอา ซูมจังใดล่ะ โอ้นี่เด้ เป็นไงพี่น้องเห็นบ่เห็นหน่วยเห็นบ่ อาจสิสั้นๆจังหน่อยเนาะมือบ่นิ่งปานใด แต่นี่ห้องน้ำเพิ่นก็ สร้างใหม่เนาะ สร้างต่อเติมใหม่ ห้องน้ำ เพิ่นล็อกกุญแจไว้ตัวนี้มีจักห้องนะหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 14ห้องบ่14หรือ15ประมาณนี้แหละพี่น้อง ห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำผู้ชายอยู่ฝั่งทางนี้เนาะ ทางพุ่นเป็น อันทางหน้านี่เป็นห้องน้ำผู้หญิงเด้ออันนี้ห้องน้ำผู้ชาย เป็น สร้างไว้ ต้อนรับญาติธรรมที่มาร่วมกัน จัดการจัดงานร่วมในการประพฤติปฏิบัติธรรม ห้องน้ำสะดวกสบายพี่น้อง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เอา หมามันเป็นหยังตื่นนี่หยังมัน <laughs>